ไปขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนแล้วกัน
นี่ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวนะครับ โค้งหมายเลข3นะครับ ที่ว่า ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะในถนน เส้นนี้นะครับ ที่ทุกคนแวะมาถ่ายรูปครับ เก็บ เป็นที่ระลึกนะ เพราะว่าเรามอง ไปด้านหลังนะครับ มันจะ เห็นเหมือนแบบ เป็นเลข3นะครับปึ้งนะครับ มองลงมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก่อนกลับเดี๋ยวเรามา เก็บบรรยากาศสวยๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันแดดเยอะด้วยแล้วก็ คนเยอะนะครับ เดี๋ยวสาวๆยังไม่พร้อมด้วย ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาจากสปันแล้วเรามา ถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอสวยๆ ตอนนี้ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ มาอินเสิร์ตให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน ครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ภูนาสปันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับบรรยากาศนะครับที่ ภูนาสปันนะครับ ว่าเวลาเรามองมาจากด้านบนนะครับ จะเป็นยังไงฮะ นี่ก็คือที่พักนะครับที่เราได้ไปกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ นอนที่ภูนาสปันนะครับ1คืนนะครับ บรรยากาศนะครับก็เย็นๆนะครับ มีหมอก เยอะอยู่นะ ตอนเราไปถึงนี่ มันเย็นแล้วนะครับ เราก็เลย ไม่ได้เก็บบรรยากาศนะครับของเย็นวันนั้นนะครับ มาฝากนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ภูนาสปัน อากาศเมื่อคืนเย็นมากนะครับ 9 องศานะครับ ผมนอนที่ภูนาสปันนะครับ 1 คืนนะครับ ก่อนจะเดินทางกลับลงมาที่ บ่อเกลือนะครับ แล้วก็มาที่โค้งหมายเลข3อีก1รอบนะครับ เพื่อนดูครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ มองจากด้านบนนะครับ ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ที่ แบ่งปันวิดีโอคลิปนี้มานะครับ ให้กับช่อง Kick Start 400 นะครับ น้องเจมส์นะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ วิดีโอสวยๆนะครับ ที่ภูนาสปันนะครับ น้องเขาเอาโดรนนะครับ ขึ้นบินแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้กับช่อง Kick Start 400 นะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะครับลานกางเต็นท์ของภูนาสปันเขาก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศโอเคเลยนะครับ เป็นไงเพื่อนๆนะครับ สนใจก็ไปพักกัน
โอ้นี่เพื่อนๆบรรยากาศตอนเช้านะครับที่ ภูนาสปันนะครับ ลานกางเต็นท์กับโฮมสเตย์นะเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับเราก็ พอดีมีเพื่อนที่ขี่ รถมอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะครับเขาแนะนำมาผมก็เลยลองมาดูดิเป็นไง แต่ทีแรกนี่เห็นทางลงนะ แบบเป็นทางลูกรังอะ ประมาณเหมือน ไปไล่ ห่มหมอกอะไรประมาณนั้นนะโหผมนี่แบบอยากจะเลี้ยวกลับเลยนะครับ แต่ลงมาแล้วแบบ โอเคอยู่นะ เขาก็ทำโอเคดี ห้องน้ำห้องท่าสะอาดใหม่นะครับ ก็เพิ่งเปิดได้ไม่นาน ลานกางเต็นท์เขาก็ไม่ได้รับคนเยอะไม่ได้อะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวเรา สั่งอาหารเช้าไว้ด้วยนะ เราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ นี่ตอนเช้านะครับเขาก็มีอาหารนะ
หลังแรกเนาะ
ใครสั่งไว้ก็นะครับที่พักพร้อมอาหารก็มีนี่เลย
เราจอง
น่ากินนะครับเดี๋ยวเรามาหาอะไรทานดีกว่า
กัน11 คน
แล้วหนาว จัดจนแบบ
หนูเมื่อวานนะตอนหัวค่ำนะหนูตอนประมาณ
ไส้กรอกทอด
ทุ่ม 2 ทุ่มค่อนข้างเย็นมาก
อย่างนี้เราไปโรงพยาบาลไหนได้คะเนี่ย
ที่บวกเรือค่ะ ก็8 โล
จากนี้ไปโรงพยาบาล8 โลเหรอครับ
ค่ะ
อย่าได้ป่วยนะครับอาจจะไปไม่ถึง
ตอนเช้าก็ ฟินกับอาหารเช้าของที่พักแล้วกันนะครับ มีอันนี้ไม่แน่ใจนะ
ถ้าหนูมาอีกรอบถนนอะไรก็คงจะดีหมดแล้วเนาะ
ครับ แค่นี้ก็ดีแล้วนะ ดูอาหารเช้านะครับมีข้าวต้ม ใส่กุ้งด้วยแล้วก็ นี่ แล้วก็ ขนมจีบผัดหมี่ เป็นไงครับฟินไหม
อันเนี้ย
อร่อย อร่อย
พี่เลือกผ้าห่มมาจากไหน มีใครรู้ไหมครับว่าไอ้ห่อเขียวๆนั่นอะไรครับ
ห่อนี้เหรอ
ใช่ครับ
ต้องแกะดูค่ะ
เดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูนะฮะ พอดีลูกค้าถามมานะครับว่ามันคืออะไรนะครับนี่ไงครับ
ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยา น่ากินด้วย ผมชอบเลยครับ
น้ำเปล่า
พี่สาวพี่ชายมาจากไหนกันนะ
ผมอยุธยาครับ
อยุธยาขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ ขับมาจากอยุธยาเลยอะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย ของจริงเหรอ
มีอะไรให้ตื่นเต้นกว่านี้ไหม ลองถามดู
มีอะไรตื่นเต้นไหมพี่ระหว่างทางเจออะไรแปลกๆไหม
ระหว่างทางผมจะเจอเพื่อนร่วมทาง เจอมิตรภาพเจออะไรเงี้ยบางทีมันก็ มันเป็นเหมือนยังไงนะเราได้เจอเพื่อนเราได้เจอมิตรครับ
อันนี้ถ่ายอยู่ปะ
แต่เราก็อยากจะหนีห่างๆ
ครับ
แต่มันก็เกาะเป็นปี
มีหลายประเภทครับบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดี
แต่ส่วนมาก
แต่เจอน้องผมไม่ตั้งใจจะเจอเลยนะเคสนี้นะผมอยู่ดี GPS มันก็พาผมเลี้ยวเข้าไปซอยหนึ่งแล้วมันก็จอดทะเลาะกับแฟนมันอยู่ เรื่องมอเตอร์ไซค์แบบเฮ้ยกูนั่งเมื่อยกูไม่อยาก
อันนี้ก็มาเจอกันระหว่างทริปเหรอครับหรือว่า
ไม่แป๊บนึง
พี่คนนี้เขานั่งอยู่นี่อยู่แล้ว
พี่เขากำลังจะพูดเล่าเรื่องชีวิตทะเลาะกับแฟนอยู่ แล้วผมนั่งนิ่งผมอยากฟังว่าคืออะไรวะ
ไอ้สองคนนี้มันจอดทะเลาะกับแฟนอยู่ไงแล้ว GPS อยู่ดี GPS ก็พาผมเข้าไปเจอพวกมัน ผมก็ถามทางนะ มันไปทางไหนครับดอยเสมอดาวเขาบอกพี่ไปทางนี้ไม่ได้เข้าไปในป่านี้นะผมก็วนออกมาแล้วแหละผมว่ามันไม่ใช่แล้วผิดทาง ดวงเหมือนจะให้เจอกันก็มาแวะปั๊มมอเตอร์ไซค์เขานั่งคุยกันก็เลยไปไหนไปไหนไปไหนก็เลยตกลงชีวิตว่าเราไปด้วยกัน
ไปด้วยกันดีกว่าน่าจะรอดมากกว่า
มี4คนก็ยังดีมีเพื่อนมีอะไรอย่างงี้ครับ
พลาดตั้งแต่ตรงนั้นนะ
พลาด
ไอ้คือเจอกันทริปนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ได้
รู้จักกันครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ว้ายตาย
ดี
ดีว่ะ
แล้วคงจะคุยกันอีกนานนะเนี่ยมันมี story นะมีเรื่องเล่ากลับไป
แต่ว่าวางแผนอยู่ด้วยกันทริปนี้ทริปเดียว
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงได้ชวนกันมาอยู่ครับ
สุดยอด
นี่เราถัดมา โซน coffee นะครับกับขนมปังนะตอนนี้เขาก็มีบริการให้นะครับ ประทับใจไหมครับมาพักที่นี่
ประทับใจครับมัน ตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันพี่สาวอะเขาหาพื้นที่พักตอนแรกอะเราก็ไล่โทรแบบเต็มที่เลย
เหรอ
ใช่มันเต็มไปหมดเต็ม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 ปุ๊บ พอมาเจอตรงนี้ภูนา ก็โอเคก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวมาพักภูนาก็ได้เหมือนแบบตอนแรกอะคิดในใจว่ามันเป็น last choice มัน last choice มันคือเหมือนแบบว่า choice สุดท้ายแล้วไม่มีที่จะไป แต่พอมาจริง มันดีอ่ะ ป้าเขาก็ใจดี
ครับ
ใช่
แสงแดดนะครับเริ่มทะลุ หมอกลงมาแล้วนะครับ สายๆน่าจะเห็นกันแล้วก็เริ่มอากาศเริ่มอุ่นขึ้น
ไม่ใช่นี่หมา บอกที่
นี่ครับกาแฟเช้า
เมื่อวานไปดู
เมื่อคืนเราแฮงก์ไปกินไวน์
เพจ ของคุณ
เช้ากินกาแฟ
เจอรูปหนึ่ง
ว่ายังไง
แม่ป้าจีน กอด กับแอนทองประสม
เออ
โอเค
แล้วก็แบบทำหน้าอย่างเงี้ย
กาแฟซองก็รสชาติประมาณนี้นะครับ
แบบกูเลิศ
มาสิคะ
เราไม่ได้ดริปเอง
มาสิ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวที่บ่อเกลือต่อนะครับยังไงมาก็ต้องแวะ
ป้าจินหรืออะไร ป้าจินได้
ไม่แวะเหมือนมาไม่ถึงอีกแหละ
กอดทองแอนทองผสมด้วยเหรอ
นะครับไหนๆก็มาแล้วเราไม่ได้มาใกล้ๆนะครับ
ป้าจีนเจอแม่แอนด้วย
800 โล ยังไงก็ต้องแวะ
เนี่ยแม่แอนนี่
นะครับแวะบ่อเกลือแล้วเดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปที่โค้งหมายเลข3อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดู
ตกใจนะแต่ว่ารูปมันเหมือนตอน
อาหารเช้ามีเสิร์ฟตลอดเลยนะครับ
เมื่อวันที่ 30ที่ผ่านมาเอง
อร่อยด้วย นะครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะมา
ต้องถามป้าว่าเขามาเหรอ
เพิ่งมาเหรอ
พักนะครับที่สปันนะครับ
แนะนำค่ะ
เพราะที่นี่เพิ่งเปิด
ที่ภูนาสปันเพิ่งเปิดด้วยแล้วก็
แต่ป้ากอดซะแน่นเลย
ป้าใจดีด้วยนะครับลอง
ลอง
ค้นหา
ไหนอะ
ดูนะอยู่แค่นี้เป็นเพจ
ในอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม ขึ้นเพจให้แล้วกัน
เนี่ยภูอ๋อภูสมนาโทษ
ใน นะครับ ผมขึ้นเพจแล้วเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะใครสนใจมาพักก็ ลองติดต่อมาแล้วกันนะครับราคาไม่แพงอาหารอร่อยด้วยตอนเช้า
ออมชัตตี
ตัวกินกาแฟก่อน นี่นะครับเมื่อคืนเรากางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นู่นนะครับ ต้นกระน้ำนะครับเพื่อนร่วมทริปเรานะครับอยู่ข้างหลังเรานู่นอีกหนึ่งเต็นท์ ตอนนี้แสงแดดเริ่มมาแล้ว บรรยากาศตอนเช้าดีมากๆนะครับเมื่อคืนหนาวมากหนาวโคตรๆนะขนาดถุงนอนแบบ มีถุงนอนอะคนละถุงผมยังรู้สึกแบบ ยังหนาวอะบอกเลยนอนหนาวมากนะครับ9องศาต่ำสุดนะที่สปันนะครับของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เก็บบรรยากาศไปฝากแล้วกันนะครับก่อนเดินทางไป นะครับบ่อเกลือนะครับแวะเที่ยวบ่อเกลือกัน ต่อนะครับ เยอะเลยนะครับมาแลกกันด้วย ขอบคุณครับฝากไปติดตามช่อง Kickstart 400 ด้วยแล้วกันนะครับทำเกี่ยวกับพวกการท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับใช้รถ SR ขอบคุณครับ นี่นะครับมีติดมาฮะมาเผื่อเจอเพื่อนๆนี่เราให้ไปแล้วนะครับ นี่ตั้งเจอกันตั้งแต่
ดอยเสมอฝุ่น
ดอยเสมอฝุ่น สภาพรถแต่ละคันก็ลงมาแต่เราแอบล้างมานะครับ ขอบคุณน้องเจมส์ด้วยนะครับเดี๋ยว ผมส่งวิดีโอสวยๆมาให้เรา
ไปแล้ว
ไปดูกันใน YouTube นะครับ
พี่ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอพี่
เดี๋ยวเดินไปตรงลำธารนิดหนึ่งครับไปดูน่าจะมีปลาแซลมอนอะไรพวกนี้ฮะเดี๋ยวลองไปดู
อ๋อโอเคได้
ก็เดินไปเจอกันตรงนั้นแหละ
ได้ครับผมเจอกันครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวส่งให้ครับ
ครับ อันนี้จากไหนฮะ
อุ้ยดูฝั่งนู้นดิ
หลงไหลสายแคมป์
ไหนไหนดูดิดูดิ
นะครับ มีเพจมีอะไรไหมเนี่ย นี่นะครับ มีคนมาถ่ายรูปด้วยนะริมทางนะครับ มาแคปชั่น ดูรองเท้าเราดิครับ เห็นสภาพแล้วก็ไม่อยากจะถ่ายนู่นเขาเอารองเท้าสวยๆมานั่งถ่ายรูปกัน <laughs> ของเรามันสายลุยนะครับ ธรรมดานะครับ มีเละบ้าง เลอะบ้างนะครับ แล้วก็ หล่อตอนออกจากบ้านนะแบบออกจากบ้านกูหล่อๆอะไรเงี้ย
ให้หลานบ้างข้าวหอมตรงนี้ลูก
ก็ถือว่าพวกเราสองคนประสบความสำเร็จนะครับ ในการ เดินทางครั้งนี้เนาะ800 กว่ากิโลนะครับ
กว่ากิโล
จากจังหวัดสระบุรีนะครับ มาที่จังหวัดน่านนะ เป็นทริปที่พวกเราตั้งใจนะครับ พวกเราหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมมันตั้งใจแน่นอน เพราะผมอยากมานะครับ ผมวางแผนประมาณ2 เดือนแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ได้มานะครับ สมใจนะครับ แล้วก็ ไม่คิดนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ทั้งอุปสรรคนะครับ ทั้งเส้นทางแล้วก็ความยากลำบากนะ แต่ตอนนี้นะบอกได้เลยว่า นิ้วชี้ข้างเนี่ย รู้สึกแบบตึงๆนะ เดี๋ยวต้องหาอะไรมานวดแล้วนะครับ เพราะบิดมา ตลอดทางนะครับ ขอบคุณ ที่รักด้วยละกันนะครับ เพื่อนร่วมทางดีๆ ดีที่สุดแล้วคนนี้นะครับ ไม่มีคนนี้ผมก็มาไม่ถึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายค่าน้ำมัน
กล้วย
นะครับ ไม่มีคนนี้มาไม่ถึงแน่ เพราะเขาเป็นคนจ่ายค่าน้ำมันนะครับ
กำลังซึ้งเลย
ใช่ ขอบคุณมากๆด้วยนะครับ ที่มาเที่ยวด้วยกันนะครับ ปีนี้ ปี 2564 อีกแผนหนึ่งนะครับ ที่เราตั้งใจไว้นะครับ เราจะลงใต้นะครับ ที่ เดี๋ยวบอกแล้วกันนะครับ คอยติดตามแล้วกันนะครับ เวลาผมจะไปไหน ผมจะประมาณว่ากันเกริ่นไว้ก่อนนะ ใครอยากร่วมทริปก็บอกได้นะครับ ผมยินดีนะ ไม่มีทิ้งกันนะครับ แบบน้องต้นกับน้องน้ำนะครับ เจอกัน โดยบังเอิญก็ร่วมทริปมาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปถ่ายรูปก่อนแล้วกัน
อุ้ยไม่ใช่เขาจอดดูไอ้นี่การโครงการไอ้
เดี๋ยวเรารออาบน้ำอาบท่านะครับแล้วไปเก็บเต็นท์นะครับ แล้วค่อยเดินทางออกไปเที่ยวกันต่อ
นี่ต้นน้ำอะไร สถานี
ไปเพื่อนนะครับ เราจะออกจากสปันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะถ่ายรูปที่น้ำตกสปันกันสักหน่อยนะครับ ก่อนจะเดินทางกลับนะครับ แล้วก็ลงไปที่บ่อเกลือกันนะครับ แล้วก็ถนนหมายเลข3แล้วเราก็จบภารกิจแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำงานแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับทริปนี้ นี่ก็สายแล้วเที่ยงแล้วเหมือนเดิมออกช้าตลอด นี่นะบ้านสปันนะครับ ใครอยากมานะ ลองมาดูได้นะ สวยนะ คือหนาวมากเลยบอกเลย นี่อีกหนึ่งจุดนะครับของสปันนะครับ ก็คือ น้ำตกสปันนะครับ แต่เราจะเดินไปแค่ชั้นแรกนะ เพราะว่า ถ้าไปชั้น2ชั้น3ระยะทางมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราขอชั้นแรกพอ ครับ อันนี้ ผู้ร่วมชะตากรรมนะฮะที่เราเจอกัน
ดูทางดิ ชันมาก
ไปนะครับ50 เมตร แต่แบบ ก็มีบันไดขึ้นก็โอเคอยู่นะ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำตกชั้นที่1นะครับ แต่เราเดินขึ้นมามันเป็น ทางขึ้นไปชั้น2แน่เลยนะครับ เพราะว่าตรงนู้นมันมีคนถ่ายรูปถ่ายอะไรอยู่ สวยด้วย
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงนะฮะที่เราแยกทางกับน้องน้ำกับน้องต้นนะฮะที่น้ำตกสะปันนะครับ เพราะว่าสองคนนั้นเขามีแผนจะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ เราก็เลยแยกทางกันตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวนะครับที่บ่อเกลือต่อแล้วก็ โค้ง เป็นเลข3นะครับ อีกทริปหนึ่งแล้วกัน